Final round งานแข่ง Battle of Talingchan นะคะ ระหว่าง deck
เทพ
กับ deck
R R สิบแปดครับเอเลียน
ได้เลยค่ะ
เหมือนไม่ได้สับเมื่อกี้
เดี๋ยวแป๊บนะขอเปลี่ยนมือก่อน
เออ เหมือนไม่ได้เปลี่ยนอะไรเมื่อกี้
มันเป็นเด็กเทพเนาะเก็บไปที่ไว้ไอ้นี่ไม่เก็บ
เหมือนไม่ได้เปลี่ยนอะไรเมื่อกี้นะ
ไอ้นี่ไม่เก็บ
เหมือนเมื่อกี้ไม่ได้เปลี่ยนเลยทำไมอ่ะ
เปลี่ยนสอง หนึ่ง สองโอเค
อ่า
ขอความเจริญครับ
อ่า ผมมาผมมาเพื่อที่สองแล้ว
หนึ่ง สอง
ผมมาเพื่อที่สองอยู่แล้วตอนนี้ เนี่ยสองพอดีเลยมาที่สองครับผมมาที่สองครับ
เออความผิด จ่ายสี่เจมลงสวิตตี้แล้วก็สวม ปอกคองูผ่านครับแค่นี้แหละ
จัวหนึ่ง ยืนเกียร์เท่าไหร่ยืนเกียร์
ใช่
อะไรวะเนี่ย เช็คของครับ เช็คของ
อ่าหมอ
ครั้งที่สอง
อ่าเรียบร้อยแตกน้อง
จบเทิร์น
โอ้โห
เช็คเช็คของครับเช็คเช็คของ
ทำกันอย่างนี้เลยเหรอเจือ
เช็คของขอเช็คของหน่อย
พรครับ อ่านำการ์ด
จั่วเลยนะ
อวตารไม่เกินสองตัว
จากนรก ขึ้นมือ
พอดีเลย
จากได้ลงโตแล้ว
ผ่านครับ
จากได้ลงโตแล้ว เจริญด้วยครับ
อ่ามือสามใช่ไหมครับใช่ครับ
ครับ จบเถอะ
จั่วครับ
ทำไมดูเน่าๆเออ
ผ่านครับทำอะไรไม่ได้
เหมือนกันครับ
จั่ว
เดี๋ยวเราจะแข่งกันหมดกอง
อืมนั่นดิ
เดี๋ยวเราแข่งกันหมดกองเลย สี่ครับมือสี่
โอเคมีสี่
มือสี่มือสี่ เขี่ยเยอะสุดแล้วเขี่ยการ์ดเต็มมือ
ใช่ ยอมแล้วกันจ่ายสองสวิตตี้ครับ
สกิดหนึ่งพอยใช่ไหม
หนึ่งไลน์ครับ ผ่านครับ
ฮะ ไม่ได้ ฮะจวนหนึ่ง โดมไม่ได้ จ่ายสอง อ่า
เชิญครับ
สังเวยจั่วสอง
อุบัติเหตุครับเหลือครึ่งหนึ่งไปก่อน
ใส่ใส่
โอเคอ่า ก็เทิร์นจั่วแล้วก็เทคเก็บเจมถึงไหมน่า
โดมคู่เลย
สามเจมโอเค
นะเก็บอวตารเถอะ
อ๋อมาใต้อย่างเดียวใช่ไหม
อวตารอวตาร
มีไหมเนี่ย โอเคไม่ได้
อวตาร อ่า โดมเหมือนกันเป๊ะ
โอเคสวิตตี้ตีละลายครับยึดครับผ่านครับแค่นี้แหละ
เออเอาไปเอาไป จวนหนึ่ง ผ่าน
จั่วครับความเจริญครับ
ครับแลนไม่ขึ้นเลย
จั่วหนึ่งจั่วสอง
หนึ่งพอ
จ่ายอา ลงจอยครับเทคจอยดึงนาลายครับเอานาลายไปเช็คของก่อน
หนึ่งพอยอูด
โอ้โห สวิตตี้ครับ
อ่า
จอยครับ
อ่า
ผ่านครับ
มีมีใบท้าย จวนหนึ่ง อูดเมจิก จะเหลือบีมดีนะ
ไม่รู้ที่
จะเหลือแล้วกัน ปุ้มปุ้ยจวนหนึ่ง อะไรจำไม่ได้แล้วจวน จำไม่ได้ ความเจริญ
มือมี หก ไม่อยากให้อ่ะ
ให้ก็ได้
ใครใจชายครับ
จ่ายสาม เงางงเง
เชิญครับ
สังเวยสักรอบ ชายไปแล้วนี่
ใช่ครับทำอะไรทำ
react ไม่ได้แล้วก็
อย่าบอกนะบีม
react ไปแล้วนี่ ทิ้งเก้าโอลี่วัน
โอ้เทียละ
เธอละข้างสองใบเลย
อ่าตายคู่คืนให้ครับลงดอก
จบเธอแล้วกัน
โอ้โหไม่ตีซะด้วย จั่วหนึ่ง ร้อนมากครับเปิดหน้าต่างกลับขึ้นไป
สายครับ
โอเคครับผ่านเนาะ
สาย จั่วสองหนึ่งสอง จบเธอ
โอ้โหไม่ตีด้วยตีมาเถอะ
กลัวเจ้ากล้า
จั่วครับผ่านนะครับ
จั่วหนึ่ง อ่ะสักพอยก็ได้
ไม่มีครับโจโฉ
กลัวหยุดไปเดียวเลย
จั่ว โอเคไม่มี จ่าย ลงยานครับเทคยานขอคอสห้าหรือสูงกว่าครับ ขอหน่อย
ไปแล้วจบเลย ไปไหน
นี่นี่
อ่านี่อ๋อดู
แค่ดึงมาเฉยๆครับเป็นค่ารับใช้ดูดแค่นี้ครับจบแล้ว
ดู
เราได้แค่นี้
ดูหลายรอบ ดูหลายรอบแล้ว จบใช่ไหมครับ
เอาตีไหมครับ
มาจบใช่ไหม
ได้จบแล้วครับ
จบ จั่วหนึ่ง ก่อนตัก
อ่าอยู่ไม่ได้ตัวเดียวไม่ไม่ไม่กลับครับที่กลับมีแค่สวิตตี้
กลับกลับมา โอเคครับ ครับ ครับ
จั่วครับ ผ่านครับมือแย่มากเลย
เหมือนกันละ หนึ่งหนึ่งเลือดครับ
โอเคครับอ้ามิมี่จังมาละ เข้า turn จั่วหนึ่งมิมี่จัง
ตัวหนึ่ง มี ขึ้นไหม
หนึ่งสองสามสี่
สองอ่าโทษโทษ
ห้า ได้ไวเดียว
ส่งไม่ค่อยเริ่มดีแล้ว
ใช่ทรงแย่แล้ว
ยืนแปดนะครับอันนี้ยืนแปดไม่มีอะไร
ใช่นั่นแหละปัญหา
เอาแลนมาไหมเนี่ย ไม่ได้เอาแลนมาไหม
ไม่มีไม่มีเรื่องนี้ไม่มีแลนอยู่แล้ว
อ้าวไม่มีขัดเลย
ใช่
ไม่มีขัดแลนแล้ว
พลังเฝงไม่ลูกไม่สีจบเถอะ
ฮิวหนึ่งมีฮิว
แค่นั้นแล้วไม่มีอะไรแล้ว
จวดหนึ่ง
ไม่ใช้เอฟเฟกต์มา
ยิงไหมครับ
เออใช่เธอละครั้งยิงไม่เธอละครั้งยิง
โอเค
เธอละครั้งทำลายหนึ่งใบครับ
ตายแล้วก็ความลายครับแค่นั้นแหละ
อะไรเตครับจบเทิร์น
โอเค เทคจั่วก่อนแล้วก็ เก็บเจม
ลูกแม่สีโนคิว
ถ้าตีมันจะลดสาม
สิบแปด ค่ารับใช้
สารับใช้
เอาขึ้นมาแค่นั้นแหละลมต่อ
โอเคได้
ฆ่ายังไงอะพระอิศวรตัวนั้นอะ
มีเหมือนกัน มีเหมือนกันเมื่อกี้นี้
อ๋อจะฆ่าเขายังไงล่ะเนี่ย
แตก เกลือสี่
หนึ่งสองสามสี่
กลับมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิมไปเลย
เหมือนเดิมเหมือนกันเลยอ่ะ ขอหน่อย
อะไรอ่ะ
ทำได้แค่นี้อ่ะทำไงอ่ะ
ขโมยเรื่อยๆเลย
ผ่านครับให้ขโมยเถอะไม่มีอะไรแล้วทำได้แค่นี้จริง
เอาผมด้วย เอาผมด้วยจวนหนึ่ง สั่ง เหมือนไม่สับเลยกลับมาเหมือนเดิมเลย ทุกใบกลับมาเหมือนเดิมเป๊ะ
แล้วเราเอาไว้
ๆรีได้นะครับถ้ามี
เออผมเธอละครั้งทำลายการ์ดใช่ไหม
ใช่แต่ละครั้งอ่ายานแตก
ทำลาย
ก็บอกไม่ได้
จำไม่ได้ จ่ายหนึ่งครับ
อ่าน่าจะเรียบร้อยแล้วนะ
หนึ่งสี่สามครับ
โอเคครับจบครับ
ขอบคุณครับ ลงก็พอลงก็พอ
สวิตตี้ที่เหลือไปไหนหมดอ่ะ ทำไมเหมือนทำไมเหมือนเดิม
จบครับ
ไม่ไม่ค่อยดูโอ้โห
ไม่ได้เหรอ
ใช่
โอ้ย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 
ใบใบแก้อยู่นี่หมดเลย
โอ้ยได้ที่หนึ่งเฉย